สวัสดีทุกคน เทยทายบอลมาแล้วจ้า เทยทายบอลวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะ คืนวันอังคาร คืนนี้ เช่นเคยนะ เทยทายบอลยกสถิติผลฟุตบอลมาให้ทุกคนได้วิเคราะห์ไปพร้อมกันว่าบอลที่จะเตะแต่ละคู่ในคืนนี้ ผลสกอร์จะออกมาสูงหรือว่าต่ำนั่นเองนะจ๊ะ ก็วันนี้ยกมา ห้า คู่นะ ห้า คู่เลย วันนี้ก็ยังมีบอลเตะอยู่นะจ๊ะ มาดูกันว่ามีคู่ไหนบ้างเนาะ คู่แรกที่เรายกมาเนี่ยจากอังกฤษแชมเปี้ยนชิพนะ คู่เดียวเลยจากอังกฤษแชมเปี้ยนชิพเป็นคู่ของวีแกนแอตเลติกแล้วก็คู่แล้วแบ็กเบิร์นโรเวอร์นะ คู่นี้เตะกันตอนตีหนึ่งสี่สิบห้า ส่วนอีก สี่ คู่ที่เหลือเนี่ยจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ เป็นคู่ของโคเปนเฮเกนแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะ เตะกันตอนห้าทุ่มสี่สิบห้า คู่ที่สามเป็นคู่ของมาคาบี้ไฮฟาแล้วก็ยูเวนตุสนะ เตะกันตอนห้าทุ่มสี่สิบห้าเช่นกัน คู่ที่สี่เนี่ยเป็นคู่ของเอซีมิลานแล้วก็เชลซีนะ คู่นี้เตะกันตอนตีสอง คู่สุดท้ายจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็คือคู่ของดอร์ทมุนด์แล้วก็เซบีย่านะ เตะกันตอนตีสองนั่นเองจ้า ทั้งห้าคู่ที่เรายกมาวันนี้แนวโน้มที่เราดูมาก็คิดว่าน่าจะสูงทั้งห้าคู่เลยนะ มาดูสถิติคู่แรกกันเลยเป็นคู่จากอังกฤษแชมเปี้ยนชิพนะคู่นี้เป็นคู่ของวีแกนแอตเลติกแล้วก็แอตเลติกแล้วก็แบ็กเบิร์นโรเวอร์นะคู่นี้วีแกนเป็นเจ้าบ้านอัตราการชนะจากการเล่นในบ้านอย่างเดียวเนี่ยอยู่ที่สี่สิบเอ่อขอโทษ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ลงเล่นในบ้านมาทั้งหมด เจ็ด นัดเนี่ยชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แล้วก็แพ้ สาม นัดด้วยกันนะ สอง นัดล่าสุดก็แพ้ติดติดกันมานะ เอาง่ายๆก็คือชนะแค่นัดเดียวเพื่อนๆ จากทั้งหมด เจ็ด นัดนะ ชนะแค่นัดเดียวนะ วีแกนชนะในบ้านแค่นัดเดียวเท่านั้น ในส่วนของสกอร์เนี่ย เอ่อ มี blank อยู่ สอง นัดนะเพื่อนๆที่เหลือก็เป็น หนึ่ง ประตูแล้วก็มี มี สี่ ประตูก็คือนัดที่ชนะนะ นัดเดียวเลยของวีแกนนะ ก็ฟอร์มการเล่นในบ้านไม่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะของวีแกนนะ ในส่วนของสถิติโดยรวมของวีแกนเนี่ยอัตราการชนะ ยี่สิบ นัดหลังสุดที่ลงเล่นทุกรายการทั้งในบ้านและก็นอกบ้านเนี่ยอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชนะมา แปด นัดนะเสมอ หก แล้วก็แพ้ หก นัดด้วยกันนะจ๊ะ ของวีแกนนะ ฟอร์มการเล่นโดยรวมก็ ก็คือยังไม่ถึงครึ่งเลยนั่นเอง ถามว่าแย่ไหมก็ ก็คือ drop อ่ะ อืม ไม่ได้ดี เอาง่ายเลยเนาะของวีแกนนะ ในส่วนของตัวผู้เล่นของวีแกนในคืนนี้ที่เราคิดว่าน่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะ ก็คิดว่าน่าจะมี ไหนมีไหม ของวีแกนก็อ๋อมีอามอสนะ ดาริว่า พาวเวอร์ เนลเลอร์ แมคคลีน มาเกนิส บรอดเฮสนะ ประมาณนี้นะจ๊ะ ของอ่าทางด้านวีแกนนะเจ้าบ้าน ทางด้านทีมเยือนเนี่ยแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะ ก็อัตราการชนะจากการเล่นนอกบ้าน อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ อัตราการเสมออยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ลงเล่นนอกบ้านมาทั้งหมด สิบสอง นัดเนี่ย ชนะ ห้า เสมอ สอง แล้วก็แพ้ ห้า นัดด้วยกัน สอง นัดล่าสุดก็แพ้มานะ แพ้นอกบ้าน แพ้ด้วยสกอร์ สองศูนย์ แล้วก็ สองหนึ่ง นะ เอ้ย หนึ่งศูนย์ นะ แพ้ลูตันทาวน์ ศูนย์สอง แพ้คาร์ดิฟซิตี้ ศูนย์หนึ่ง นะจ๊ะ ในส่วนของ <coughs> สกอร์การลงเล่นเนี่ย มี blank อยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นัดนะเพื่อนจาก สิบสอง นัด ทำประตูไม่ได้อยู่ ห้า นัดที่เหลือ เจ็ด นัด มีประตูนะ ประตูที่ทำได้มากสุดใน หนึ่ง นัดก็คือ สาม ประตูนะ ของ อ่า แบล็กเบิร์น อืม ถือว่าใช้ได้นะสำหรับแบล็กเบิร์นในส่วนของการเล่นนอกบ้านนะ ก็คือยังพอใช้ได้นะจ๊ะ เทียบกันกับวีแกนก็ถือว่าทรงดีกว่าเนาะ ในส่วนของสถิติโดยรวมก็ถือว่าทรงดีกว่าเช่นกันนะ อัตราการชนะ ยี่สิบ นัดหลังสุดของแบล็กเบิร์นเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงเล่น ยี่สิบ นัดหลังสุดทั้งในบ้านและก็นอกบ้าน อัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ คือชนะมา สิบเอ็ด นัดเสมอ สอง แล้วก็แพ้ เจ็ด นัดด้วยกัน ชนะ สิบเอ็ด นัดเสมอ สอง แล้วก็แพ้ เจ็ด นัดนะจ๊ะ อัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของวีแกนอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือของแบล็กเบิร์นสูงกว่านั่นเอง ทรงดีกว่าเนาะ ในส่วนของตัวผู้เล่นของแบล็กเบิร์นคืนนี้ก็น่าจะมีคามินสกี้ เอ่อ เมอร์ตัน พิงเคอริง สโมสดิก กาลาเกอร์ เบเรตัน ดิอาส นะ ประมาณนี้ คู่นี้ในเว็บเปิดมาที่ สองถึงสองจุดห้า ลูกนะคน คู่นี้เราคิดว่าน่าจะสูงนะ สกอร์น่าจะสูงออกมาน่าจะแบบมี สาม ลูก น่าจะแบบ หนึ่งสอง ประมาณนี้นะ สกอร์นะ หนึ่งต่อสอง ประมาณนี้ คู่นี้เราเชียร์สูงลองตามดูนะจ๊ะ คู่ที่สองเป็นคู่ของโคเปนเฮเกนแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะ คู่นี้โคเปนเฮเกนเป็นเจ้าบ้านอัตราการชนะจากการเล่นในบ้านเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ลงเล่นในบ้านมาทั้งหมด เก้า นัดนะทุกคน ชนะ ห้า เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สอง นัดด้วยกัน นัดล่าสุดที่ลงเล่นก็คือเสมอนะ เสมอมา เสมอ เสมอมา หนึ่งหนึ่ง สกอร์การลงเล่นแต่ละนัดเนี่ยมี blank อยู่ สอง นัดนะเพื่อนๆจากทั้งหมด เก้า นัดนะ blank อยู่ สอง นัดที่เหลือเนี่ยมีสกอร์นะทำประตูได้มากสุดคือ สี่ ประตู สถิติโดยรวมของเอ่อโกเปนเฮเกนเนี่ย อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนจาก ยี่สิบ นัดหลังสุดอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชนะมา เก้า นัดนะเสมอ สาม แล้วก็แพ้ แปด นัดด้วยกันนะจาก ยี่สิบ นัดหลังสุดทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านที่ลงเล่นมานะ อัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของตัวผู้เล่นของโคเปนเฮเกนเนี่ยก็ น่าจะมี ตึงๆ วัฟโร โคโลสลาวา คริสเตียนเซนนะ สตาเมนิก เลเลเกอร์ แคสันนะ โยฮันเนสสัน ประมาณนี้นะจ๊ะที่หาได้เนาะ ในส่วนของทีมเยือน ทีมเยือนวันนี้เป็นเอ่อแมนเชสเตอร์ซิตี้นะจ๊ะ อัตราการชนะของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย อัตราการชนะนอกบ้าน อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ลงเล่นนอกบ้านมาทั้งหมด สิบ นัดล่าสุดนะ ก็ชนะมา ห้า เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ หนึ่ง นัดเท่านั้นนะ ชนะมา ห้า เสมอ สี่ แพ้แค่นัดเดียวนะ สอง นัดล่าสุดก็ชนะมา นัดล่าสุดเนี่ยชนะวูฟแฮมป์ตัน ศูนย์สาม นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะเซบีย่าเนี่ย ศูนย์สี่ นะจ๊ะ สี่ศูนย์ อืม กับ สามศูนย์ นะทุกคน แมนเชสเตอร์ซิตี้ฟอร์มการเล่นนอกบ้านถือว่าดีเช่นกัน ฟอร์มการเล่นโดยรวมดียิ่งกว่าอีกนะ ในในส่วนของสกอร์เนี่ยมีสกอร์ทุกนัดนะเพื่อนๆในการลงเล่นแต่ละนัดคือมีสกอร์ทุกนัดขนาดเล่นนอกบ้านนะ มีสกอร์ทุกนัด มี blank ไม่มี blank เลย แล้วก็ทำประตูได้มากสุดเนี่ยคือ สี่ ประตูนะ ก็คือชนะเซบีย่า สี่ต่อศูนย์ นะ อันนั้นคือ อ่าที่ทำสกอร์ได้มากสุดนะ ในส่วนของสถิติโดยรวมก็ดีเช่นกันนะของแมนเชสเตอร์ซิตี้อัตราการชนะ ยี่สิบ นัดหลังสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน ชนะมา สิบห้า นัดเสมอ สี่ แล้วก็แพ้แค่นัดเดียวอ่ะ จาก ยี่สิบ นัดที่ลงเล่นเนี่ยแพ้แค่นัดเดียวนะของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ ถือว่าฟอร์มการเล่นดีมากๆนะคืนนี้ เจอกับโคเปนเฮเกนที่ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คงไม่น่ายากเท่าไหร่นะ ตัวผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในคืนนี้ก็น่าจะมีเอเดสัน คันเซโล นะ ดีแอส โกเมส กุนโดกัน เดบรอย กรีลิส ฮาแลนด์ โฟเดน ประมาณนี้นะจ๊ะ สำหรับตัวผู้เล่น ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ คู่นี้เจอกันเนี่ยในเว็บเปิดมาที่ สามจุดห้า ลูกนะทุกคน เราคิดว่าน่าจะสูง เราเชียร์สูงนั่นเอง ก็ อยากให้เพื่อนๆลองตามดูนะ คิดว่าน่าจะสูง แมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะบุกมาเก็บแต้มได้ ไม่น่ายากในคืนนี้ คือคิดว่าน่าจะชนะอยู่แล้ว แต่ว่ากี่แต้มเท่านั้นแหละนะ สำหรับคู่นี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะชนะอยู่แล้วนะ ในส่วนของคู่ที่สาม เป็นคู่ของมัคคาบีไฮฟากับยูเวนตุสนะ คู่นี้มัคคาบีไฮฟาเป็นเจ้าบ้าน อัตราการชนะจากการเล่นในบ้านอยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงเล่นในบ้านมาทั้งหมด แปด นัด ชนะ ห้า นัด เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สอง นะ เอ่อ ชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นะทุกคน นัดล่าสุดชนะนะ ชนะในบ้าน สองต่อศูนย์ ชนะมัคคาบี อ่า สองต่อศูนย์ นะจ๊ะ ในส่วนของสกอร์การลงเล่นเนี่ยมีสกอร์ทุกนัดนะ แล้วก็ทำประตูได้มากสุดเนี่ยคือ สี่ ประตูใน หนึ่ง นัดนะ ที่ทำได้ก็คือ สี่ ประตู สถิติโดยรวมของมาคาบี้ไฮฟาก็ยังใช้ได้อยู่นะ อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ นัดหลังสุดอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือชนะมา แปด เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สิบ นัด ถือว่ายังพอใช้ได้นะ ยังพอได้ลุ้นได้นะของมาคา มาคาบี้ไฮฟานะ ในส่วนของ <coughs> ตัวผู้เล่น คืนนี้ที่น่าคาดว่าน่าจะลงเล่นก็น่าจะมี โคเฮน โมฮาเหม็ด โมฮัมเหม็ด ฟานี่ เชอรี่ เปียโล ประมาณนี้นะจ๊ะ ตัวผู้เล่นนะ ทางด้านทีมเยือนวันนี้เป็นยูเวนตุสนะ โอ้ย เห็นฟอร์มแล้ว เพื่อนๆเห็นสีแดงกับสีเหลือง ไม่มีสีเขียวเลย ฟอร์มการเล่นนะของยูเวนตุสนะ อัตราการชนะนอกบ้านเป็นศูนย์นะจ๊ะ อัตราการเสมออยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ลงเล่นนอกบ้านมาทั้งหมด เก้า นัดหลังสุดเนี่ยชนะศูนย์นะทุกคน ก็คือไม่ชนะใครเลย เอ่อ เสมอ สาม แล้วก็แพ้ทั้งหมด หก นัดด้วยกันนะทุกคน แดงเถือก ไม่ชนะใครมาเลย ไม่ชนะใครมาเลยนะนอกบ้านนะ ฟอร์มนอกบ้านนะ ในส่วนของสกอร์การเล่นเนี่ย มี blank อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นัดนะ blank blank มากกว่าทำประตูได้อีก เล่นมา เก้า นัด ทำประตูไม่ได้อยู่ ห้า นัด อีก สี่ นัดทำประตูได้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็น หนึ่ง ประตูนะ ของยูเวนตุส ก็คิดว่าคู่นี้คือมาคาบี้ก็น่าจะได้เปรียบในเรื่องของการเล่นในบ้านอยู่แล้วเนาะ แล้วก็มาเจอทีมที่แบบเล่นนอกบ้านอ่อนขนาดนี้ก็คิดว่าไม่น่ายากนะ อืม คู่นี้เนี่ยก็เราก็คิดว่าน่าจะสูง ตัวผู้เล่นของยูเวนตุสเนี่ยน่าจะมีเอ่อเซสนี่นะ ดานิโล โบนุสซี่ เบรเมอร์ ซานโตร ประมาณนี้นะ คู่นี้ในเว็บเปิดมาที่ สองจุดห้า ลูกเราคิดว่าน่าจะสูงนะ น่าจะมีสัก สองสาม ลูก สอง สาม ลูกอ่ะ คือมาคาบี้ไฮฟาเนี่ยก็ยังพอได้ลุ้นอยู่นะ ก็คือฟอร์มยังใช้ได้อยู่กับการเล่นในบ้าน ส่วนของยูเวนตุสเนี่ยมาเจอทีมที่แบบเจอยูเวนตุสเล่นนอกบ้านไม่ดีเลยอย่างเงี้ย ก็ยังได้ลุ้นนะ คือ blank เยอะด้วยนะ ทำประตูไม่ค่อยได้เลย อืม ก็คิดว่าน่าจะสูงนะจ๊ะสำหรับคู่นี้ คู่ที่สี่เป็นคู่ของ เอซีมิลานแล้วก็เชลซีนะ คู่นี้ เอซีมิลานเป็นเจ้าบ้านอัตราการชนะในบ้านดีมากๆเลยอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมอเป็นศูนย์แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ลงเล่นในบ้านมาทั้งหมด เจ็ด นัดเนี่ยชนะ หก เสมอ ศูนย์ แล้วก็แพ้ หนึ่ง นัดเท่านั้นนะ ของ เอซีมิลาน ฟอร์มการเล่นในบ้านถือว่าดีเลยใช้ได้เลยนะ ดีดีดีในส่วนของสถิติเนี่ยสถิติเออในในส่วนของสกอร์นะ สกอร์การลงเล่นมีสกอร์ทุกนัดนะเพื่อนๆไม่มี blank นะทำประตูได้ทุกนัดนะขั้นต่ำหนึ่งประตูแล้วก็มากสุดที่ทำได้คือสี่ประตู สถิติโดยรวมของ เอซี มิลานเนี่ย อัตราการชนะก็ดีเช่นกันนะ อัตราการชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อัตราการชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ จาก ยี่สิบ นัดหลังสุด เอ่อ อัตราการชนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบ นัดหลังสุดนะ ก็คือชนะมา สิบสี่ เสมอ สาม แล้วก็แพ้ สาม นัดด้วยกันนะเพื่อนๆ ฟอร์มการเล่นโดยรวมก็ดีมากเช่นกัน เมื่อกี้คู่เมื่อกี้ลืมบอกของยูเวนตุสนะ ของยูเวนตุสเนี่ยอัตราการชนะอยู่แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน อยู่แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ จาก ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ ห้า เสมอ หก แล้วก็แพ้ เก้า นัดนะ ของมาคาบี้ไฮฟาเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยูเวนตุส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ คู่เมื่อกี้นะ ในส่วนของ เอซี มิลานเนี่ย อัตราการชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทางด้านตัวผู้เล่นของ เอซี มิลาน เดี๋ยวนะ มีไหมเนาะ ตึ้ง เอซี มิลาน ตัวผู้เล่น ที่คาดว่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในคืนนี้ วันนี้คิดว่าสำหรับ เอซี มิลานนะ เจอกับเชลซี เราก็คิดว่าน่าจะแบบ คือได้เปรียบอยู่แล้ว แต่ว่าเชลซีก็ยังพอลุ้นได้นะ <laughs> ในส่วนของตัวผู้เล่นนะ เราคิดว่าน่าจะมีเดสนะ คารูลู เฮอร์นันเดส เบนนาเซอร์ โทนาลี ดีแอส เลโอ ประมาณนี้นะจ๊ะ ตัวผู้เล่นนะ ทางด้านทีมเยือนเป็นเชลซีนะวันนี้ ก็เชลซีก็ยังพอได้ลุ้นนะ ยังพอได้ลุ้นนะ แบบไม่ได้แบบถึงกับแย่เลยทีเดียวนะ เชลซีก็ยังได้ลุ้น อ่ะ มาดูสถิติเชลซีนะ อัตราการชนะของเชลซีจากการเล่นนอกบ้านอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมอเป็นศูนย์นะ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงเล่นนอกบ้านมาทั้งหมด เก้า นัดเนี่ย ชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ แล้วก็แพ้ ห้า นะ ที่บอกว่ายังได้ลุ้นก็คือเราเชียร์ <laughs> คือเราเชียร์เชลซีอยู่แล้วไง อ่า ก็เราคิดว่าน่าจะได้ลุ้น <laughs> ให้กำลังใจตัวเองนะ โอเค ในส่วนของตัวผู้ เอ่อ สกอร์ สกอร์ก่อนนะ สกอร์การลงเล่นของเชลซีแต่ละนัดที่ลงเล่นเนี่ย มี blank อยู่ หนึ่ง สอง สาม สาม นัดนะเพื่อนๆ จาก เก้า นัดก็คือทำประตูไม่ได้อยู่ สาม นัดที่เหลือมีประตูนะ แล้วก็ทำประตูได้มากสุดคือ สี่ ประตู สถิติโดยรวมของเชลซีเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถึงยังไม่ถึงกับแย่มาก อืม อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถึงบอกว่ายังได้ลุ้น <laughs> ยังพอได้ลุ้นนะ เอ่อ ชนะมาทั้งหมด สิบ นัดนะ เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ หก นัดด้วยกันจาก ยี่สิบ นัดหลังสุดที่ลงเล่นทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านนะ ก็ของ เอ ซี มิลานเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเชลซีอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อืม คู่นี้ก็แล้วแต่เลือกเพื่อนๆเลือกเชียร์เลย แต่ถ้าถามว่าสถิติใครดีกว่าก็ เอ ซี มิลานนะทุกคน สถิติโดยรวมดีกว่า สถิติ เอ่อ การเล่นในบ้านก็ดีกว่านะจ๊ะ ดีมากๆเลย แต่ ใครอยากเชียร์เนี่ยมาเชียร์เลย เพราะว่าเราเชียร์เชลซีนั่นเอง แต่ถ้า ถ้าดูจากสถิติก็ เอ ซี มิลานนะ แต่ถ้าเรื่องของ ของสกอร์เนี่ยเราคิดว่าน่าจะสูงเช่นกันนะ น่าจะสูงนะ อ่า น่าจะสูงอ่ะ คู่นี้นะ คู่สุดท้ายเป็นคู่ของดอร์ทมุนด์แล้วก็เซบีย่านะ คู่นี้ดอร์ทมุนด์เป็นเจ้าบ้าน อัตราการชนะจากการเล่นในบ้านของดอร์ทมุนด์อยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ลงเล่นในบ้านมาทั้งหมด เก้า นัดเนี่ยชนะ สี่ เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สาม นัดด้วยกัน นัดล่าสุดเสมอนะ เสมอบาเยิร์นมิวนิก สองสอง สกอร์การลงเล่นแต่ละนัดของดอร์ทมุนด์เนี่ยก็ เอ่อ มี มีสกอร์เกือบทุกนัด มี มี blank อยู่แค่นัดเดียวนะ มี blank อยู่แค่นัดเดียว ที่เหลือมีสกอร์นะ จาก เก้า นัดมี blank อยู่แค่นัดเดียว มีสกอร์ทำประตูได้มากสุดคือ สาม ประตู สถิติโดยรวมของดอร์ทมุนด์เนี่ย ก็ อัตราการชนะ ยี่สิบ นัดหลังสุดอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน ชะ เอ่อ ลงเล่นมา ยี่สิบ นัดหลังสุดทั้งในบ้านและก็นอกบ้านเนี่ย คือชนะมา สิบเอ็ด นัดนะ เสมอ สาม แล้วก็แพ้ หก นัดด้วยกัน ของดอร์ทมุนด์นะ ตัวผู้เล่นของดอร์ทมุนด์ก็ เอ่อ น่าจะมีเมเยอร์ วูฟ ซู สล็อต เอ่อ เตอร์เบกนะ เกเรโล ออสแคน เบลลิงแฮม ประมาณนี้นะ ทางด้านทีมเยือนวันนี้เป็นเซบีย่านะ อัตราการชนะของเซบีย่าจากการเล่นนอกบ้านเนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าต่ำนะ ในส่วนของอัตราการเสมออยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คือลงเล่นมาทั้งหมด เก้า นัดหลังสุดเนี่ยนอกบ้านนะ ชนะแค่นัดเดียวเพื่อนๆ เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ สี่ นัดด้วยกัน สอง นัดหลังสุดคือเสมอมานะ ที่ลงเล่น สอง นัดหลังสุดเสมอมานะ สกอร์การลงเล่นแต่ละนัดของเซบีย่าเนี่ยมี blank อยู่ หนึ่ง สอง นัด สาม นัดนะเพื่อนๆ จาก เก้า นัดคือทำประตูไม่ได้อยู่ สาม นัด แล้วที่เหลือก็คือมีประตู แต่ว่าก็ส่วนใหญ่เป็นสกอร์ต่ำนะ ทำประตูได้มากสุดคือ สาม ประตูนะจ๊ะ ก็ง่ายๆคือมีประตูนี่คือ หนึ่ง หนึ่ง ทุกนัด แล้วก็มีนัดเดียวที่มี สาม ประตู ของเซบีย่านะ ในส่วนของสถิติโดยรวมของเซบีย่าเนี่ยอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะทุกคน จาก ยี่สิบ นัดหลังสุดเนี่ยอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น คือชนะมาแค่ สี่ นัดนะ เสมอ แปด แล้วก็แพ้ แปด นัดด้วยกันนะ จาก ยี่สิบ นัดหลังสุดที่ลงเล่นทั้งในบ้านและก็นอกบ้านทุกรายการรวมกันนะ อัตราการชนะอยู่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ในส่วนของตัวผู้เล่นของเซบีย่าคืนนี้ก็คาดว่าน่าจะมีบูนู เนียนซู เอ่อ มาเคา เตเลส เตลานี่ อิสโก โกเมส ดอนเบิร์กนะจ๊ะ คู่นี้เนี่ยในเว็บเปิดมาที่ สองจุดห้า ถึง สาม ลูกนะทุกคน เราคิดว่าน่าจะสูงเช่นกันนะ ก็สกอร์น่าจะออกมาประมาณ สองหนึ่ง ประมาณนี้ อืม ก็อาจจะมีลูกที่สี่ด้วยซ้ำนะ เราคิดว่านะ เพราะว่าฟอร์มการเล่นของเซบีย่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ สำหรับการเล่นนอกบ้าน อาจจะเผลอโดนทำประตูได้นั่นเอง วันนี้ก็คิดว่าน่าดอร์ทมุนด์น่าจะพอ คือไม่น่ายาก มาเจอเซบีย่าไม่น่ายาก คือดอร์ทมุนด์ก็ไม่ได้ว่าทรงดีเท่าไหร่นะ แต่ว่าพอมาเจอเซบีย่าก็ไม่น่ายากนะ น่าจะผ่านฉลุยได้ในคืนนี้นะจ๊ะ ทั้ง ทั้ง ห้า คู่ประมาณนี้เลย ก็สรุปให้ดูอีกทีหนึ่งนะ คู่แรกเนี่ยจากอังกฤษ เอ่อ แชมเปี้ยนชิพนะ คู่เดียวที่เรายกมาเลย เป็นคู่เดียวที่เตะในคืนนี้นะ ของอังกฤษแชมเปี้ยนชิพ ก็คือคู่ของวีแกน และก็แบล็กเบิร์นนั่นเอง คู่นี้เตะกันตอนตีหนึ่งสี่สิบห้านะ คู่นี้น่าจะสนุกนะ ลองลุ้นดู เว็บเปิดมาที่ สองถึงสองจุดห้า ลูกนะจ๊ะ เชียร์สูงนะ คู่ที่สองเป็นคู่ของโคเปนเฮเกนแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะ คู่นี้เว็บเปิดมาที่ สามจุดห้า ลูก เชียร์สูงเช่นกันจากคู่ที่สามเนี่ยเป็นคู่ของมาคาบี้ไฮฟาแล้วก็ยูเวนตุสนะ เว็บเปิดมาที่ สองจุดห้า ลูกสูงตามไปเลย คู่ที่สี่คู่สองเอ่อของเอซีมิลานแล้วก็เชลซีนะ คู่นี้เว็บเปิดมาที่ สองจุดห้า ลูกสูงตามกันไปเลยจ้า คู่สุดท้ายเป็นคู่ของดอร์ทมุนด์แล้วก็เซบีย่านะ คู่นี้เว็บเปิดมาที่ สองจุดห้า ถึง สาม ลูกสูงไปเลยนะจ๊ะ ก็ทั้งห้าคู่นะ เราคิดว่าน่าจะสูงทั้งห้าคู่เลยนะทุกคน ลองตามกันดูนะ คู่ที่น่าเชียร์ก็น่าจะเป็นคู่ของวีแกนแล้วก็แบล็กเบิร์นในคืนนี้กับเป็นคู่ของอ่าโคเปนเฮเกนแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะทุกคน ต้องไปลุ้น คู่นี้ก็จริงๆก็ไม่น่ายากนะ แมนเชสเตอร์น่าจะคือฟอร์มเขาดีมาก สถิติของแมนเชสเตอร์ค่อนข้างดีดีมากๆเลยนั่นเอง น่าจะชนะอยู่แล้ว แต่ว่าไปลุ้นว่ากี่ลูกเท่านั้นเองนะทุกคน ลองตามกันดูนะทุกคน สูงทั้งห้าคู่เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามแล้วก็รับชมจนจบคลิปนะ แล้วเดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูเรื่อยๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า